วันนี้ผมมีความสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าริชาร์ดเนี่ยมันจะสามารถถอดการ์ดให้เราอย่างที่เขาคุยได้หรือเปล่า เพราะหลังจากที่ผมได้เข้ามาดูในเว็บไซต์ของ Ragnarok ระบบ Richard System เขาจะถอดการ์ดไม่มีความสูญหายของไอเทมและการ์ด โอ้ ฟังดู เข้าท่า ใช้เจ็ด Silver Wire ในการแลก Premium Lubricant จะยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ผมได้ทำการแลกเครดิตมา ห้าพัน เครดิต หรือจะตีเป็นเงินก็ ห้าร้อย บาท แพงจัง คุณคงจะสงสัยสิว่าทำไมผมเหลือเพียง สองพัน เพราะ สามพัน ก่อนหน้านี้ผมเอาไปแลก Silver Wire สิบ Box มา สาม กล่อง ก็ได้ สามสิบ อัน ใช้ในการแลก costume สิบห้า อันต่อหนึ่งอัน เอ้ย งงไหมล่ะ ผมยังงง เอาเป็นว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ สองพัน เราก็จะซื้อ Silver Wire สิบ Box มาอีก สอง กล่อง ก็จะได้ Silver Wire ยี่สิบ อัน อืม โคตรงงเลย เอาเป็นว่าซื้อมาก่อนละกัน จริงสิผมยังเล่าไม่จบเลย โอ้โห ผมว่าผมอาจจะมีดวงสำหรับวันนี้ก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่ผมได้อันแรกมันคือเฮม ที่มีชื่อว่า Accessory ส่วนอันที่สองมันเป็นหน้ากากยิ้ม ที่มีชื่อว่า Mask และผมก็ใช้แว่นขยายส่องทั้งสองอันออกมา คุณพระช่วยสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นกับผมแพม นี่ไงล่ะครับ แม่มันช่างดูดีมีมูลค่าเหลือเกิน สำหรับ costume Hair of the Storm แล้วก็ costume Smiling Eye โอ้สองชิ้นที่ผมว่ามันเข้ากับผมมากๆเลย แต่ถึงยังไงผมก็จะมาลองใช้เจ้า Silver Wire สองกล่อง ซึ่งผมก็จะ double click มันออกมา แล้วเราก็จะได้ Silver Wire มา ยี่สิบ อันยังไงล่ะ ทำการแลกเลยละกัน นิม New Premium Lubricant โอเคละ ผมได้มาแล้ว ทีนี้แหละ เราก็จะมาทำการถอดการ์ดที่อยู่ในหมวกใบนี้ออกมาสักทีนึง มาลุ้นกันเลยดีกว่า ว่าเราจะถอดเจ้า Miss Case Card เนี่ยออกมาได้หรือเปล่า โอ้โห แม่มันช่างตื่นเต้นซะเหลือเกิน ก่อนอื่นผมต้องมานั่งแอบอยู่หลังเจ้าริชาร์ดก่อนไม่ให้เขารู้ตัวว่าเราเป็นใคร มันคงจะช่วยได้แล้วนะเออ เจรามี่ที่ทำหน้าที่แยกการ์ดในอาร์เมอร์ได้ออกเดินทางไปแล้วล่ะ ดังนั้นในตอนนี้ข้าจึงเป็นผู้รับผิดชอบงานทั้งหมด รวมถึงงานของเจรามี่ด้วย กฎเหมือนกันคือค่าบริการพื้นฐาน ห้าแสน เซนี และต้องมีไอเทมพิเศษที่ทำให้โอกาสสำเร็จในการแยกซ็อกเก็ตสูงขึ้นด้วย ซึ่งหากใช้ไอเทมพิเศษ ก็จะไม่มีการเก็บค่าเซนีเพิ่มขึ้นยังไงล่ะ ไม่ว่าจะพยายามแยกซ็อกเก็ตรูปแบบไหน อุปกรณ์หรือการ์ดจะไม่พังสูญหาย เพียงแต่โอกาสสำเร็จจะมีความแตกต่างมากขึ้นเท่านั้น ค่อยทำข้างหน้าเลยดีไหมเนี่ย โอ้โห อย่าเลย เราจะต้องทำการแยกออกมาให้ได้ ต้องการแยกการ์ดในช่องที่เท่าไหร่ล่ะ แบ่งเป็นซ็อกเก็ตหนึ่ง สอง สาม สี่ โดยนับจากช่องซ้ายสุด จะบ้ามันมีช่องเดียวไม่ใช่เหรอ หมวกของเราเนี่ย นี่ริชาร์ดก็พูดไปเรื่อย อืม ช่องหนึ่งนะ ซ็อกเก็ตหนึ่งมีการ์ด ถ้าเช่นนั้นก็เลือกค่าบริการแยกการ์ดเลย แหมต้องว่ากันด้วย โอ้ไว้ข้างหน้าเลยดีไหมเนี่ย พูดอย่างเนี้ยอืม ใช้ New Premium Lubricant หากใช้ New Premium Lubricant การแยกการ์ดก็จะมีการสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่นะ โอ้ยมันเยอะจังเลย จะบ้าเหรอ มันเยอะตรงไหน แต่ถึงแม้ว่าจะล้มเหลวอุปกรณ์หรือการ์ดก็ไม่เสียหาย โอ้ไว้ข้างหน้าละกันดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไรดำเนินการไปเลยละกัน โอ้โห มันคือแสงอะไรวะเนี่ย แยกการ์ดล้มเหลว แยกการ์ดล้มเหลว แต่อุปกรณ์และการ์ดไม่ได้รับความเสียหาย และเก็บไว้มันตามเดิมที่ใส่มาแล้ว ไอ้ริชาร์ด มันไม่น่าไว้ใจเอาซะเลย โอกาสหน้ามาหาข้าใหม่นะ อืม จะใช้ขวานฟันมันสักทีดีไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เรายังมีอีกสิบอันนี่ ขอลองอีกสักขน เราจะจำริชาร์ดไว้ตลอดชีวิต ถ้าหากครั้งนี้ไม่สำเร็จ โอ้ หรือเงินสองร้อยบาทต้องหายไปไม่มีอะไร เอาซ็อกเก็ตหนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย ริชาร์ดเล่นกูอีกแล้วละสิ โอ้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปด้วยคราบน้ำตาและรอยยิ้ม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมแร็กนาล็อกทุกท่าน สวัสดี
Okay. Okay. Yeah.
ถ้าดูแล้วชอบยังไงก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ